สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ Ap_Shop หน้าไม้ยิงปลา เรียกได้ว่าห่างหายกันไปหลายวันเลยทีเดียวนะคะ ก็ช่างก็กำลังเร่งขึ้นงานอยู่นะคะ อันนี้เป็นงานที่เป็นงานลำมะลิตลอดทั้งลำที่เรียกว่าเป็นมะลิลายนะคะ ที่มีความลายสวยงามมากๆเลย ทั้งสองลำ คล้ายๆเหมือนจะเป็นคู่แฝดกันเลย ในสองลำนี้ระยะชัก 70 ทิ้งปลาย 45 เช่นเดียวกัน นะคะ การขึ้นงานก็ เป็นงานบิดใบบัวสำหรับคนถนัดขวา แกะ checker แบบ skip line ในตลอดทั้งลำ เรียกได้ว่าสองลำนี้แทบจะเป็นคู่แฝดกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมรายละเอียดในอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้คือโชว์ลายจัดๆให้เห็นชัดๆเลยทีเดียวนะคะ ในฝั่งที่ไม่ได้ยกแก้ม ใน serial number ลำที่ 090 ในลำแรกนะคะ อันนี้ รายละเอียดงานการเก็บ ความสนิทของงานนะคะ การขัดเก็บงาน ก็ระหว่างทำสีเราก็จะทำการขัดเก็บบริเวณร่องที่เป็น ลูกดอกวิ่งด้วยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่างานตลอดทั้งลำจะมีความ เนียนละเอียด ในเรื่องของงานผิวมากๆเลย เดี๋ยวให้ชมในลำที่2นะคะ อันนี้ใน serial number ในลำที่ 91 ค่ะ เรียกได้ว่าความสวยมาแบบไม่แพ้กันเลยทีเดียวในทั้งสองลำ ก็ลวดลายจริงๆก็จะเป็นงานลายของตัวไม้จริงๆเลย มีความสวยคลาสสิกในตัวของเขาอยู่แล้วในแต่ละลำนะคะ จะเป็นสเปคงาน top grade ตลอดทั้งลำเลย อันนี้ถ้าหากว่าท่านไหนนะคะ สนใจงานหน้าไม้ยิงปลา ก็จะมี rate ตั้งแต่งานเล็งราง เริ่มต้นตั้งแต่สเปค 5,000 นะคะ แล้วก็งานปืนศูนย์ สเปคเริ่มต้นตั้งแต่ 7,500 อุปกรณ์ครบนะคะ ได้รับงานไปก็คือพร้อมยิงได้เลยทีเดียว สำหรับลำที่เป็นลำ top ที่เป็นงานมะลิดนะคะ พร้อมกับแกะ checker ในตลอดทั้งลำ แล้วก็ปีกเป็นงานปีก ช่างหยองพระนคร สวยๆแบบนี้เลยนะคะ งานกัดลายสวยมากๆนะคะ เรียกได้ว่ากัด2มิติ เวลามองก็จะเห็น กระทบไฟนะคะ ก็จะมีความเป็นมิติของเขา พร้อมกับประกบปีกน็อกไทเทเนียมลำท็อปๆแบบนี้ ในลำมะลิตลอดทั้งลำก็จะอยู่ที่ 16,500 นะคะ สำหรับไม้ที่เป็นไม้พิเศษ อย่างเช่นว่าเป็นไม้หายากนะคะ ก็ ทางช่างก็จะเน้น ในส่วนของ ไม้ที่นำมาขึ้นงาน ก็จะพยายามนะคะ พยายามเป็นให้ เป็นไม้จากท่อนเดียวกันนะคะ เพื่อทรงคุณค่าของไม้ นั่นหมายถึงว่าท่านที่ได้งานไปก็จะได้ลำที่สุดๆไปเลยทีเดียว ท่านไหนสนใจนะคะ ทักแชทสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ นะคะ ในช่องทางที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนกับภาพหน้าไม้สวยๆนะคะในท้ายคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ